สวัสดีค่ะ หนูชื่อหญิงลุงราแสงกระจายม ห้าทับหนึ่งเลขที่สามสิบเจ็ดจะมาทดลอง น้ำผลไม้กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กะละมัง น้ำแข็ง เกลือ แก้วน้ำพลาสติกค่ะ และน้ำผลไม้ค่ะ อันนี้ใช้น้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำผลไม้ค่ะ วิธีทำมีดังกล่าวค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปในกะละมัง และใส่เกลือ แล้วเทน้ำอัดลมใส่ในแก้วค่ะ แล้วเอาน้ำอัดลมใส่เข้าไปตรงกลางของน้ำของกะละมังค่ะ แล้วรอให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ หลังจากที่ผ่านมา ยี่สิบ นาทีไปดูกันนะคะ เคล็ดลับในการทำให้ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งคือ หนึ่ง ใส่เกลือ ให้โดนน้ำแข็งค่ะ สอง คนตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ